สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai ค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสระไทยนะคะ สระไทยมี 21 รูป 32 เสียงนะคะ มีทั้งสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียงยาวนะคะ ประโยชน์ของการเรียนรู้สระไทยนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ ทำให้เราจำรูปสระไทยทั้ง 21 รูป 32 เสียง ได้อย่างแม่นยำ อันที่ 2 ก็คือ ทำให้เราสามารถนำสระ ต่างๆไปผสมกับพยัญชนะ ทำให้เราอ่านสะกดคำแล้วก็เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะ เราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะ รูปสระหมายถึงเครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมา ในภาษาไทยมี 21 รูปนะคะ สระรูปที่ 1 วิสัญชนี ใช้เป็นสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ ใช้ผสมสระเอะ สระแอะ สระโอ สระเอีย และสระอัวนะคะ สระรูปที่ 2 ไม้หันอากาศหรือไม้ผัดนะคะ ใช้แทนเสียงสระอะเมื่อมีตัวสะกด เช่นคำว่ารัก คำว่าจับ คำว่างับ จะเขียนอยู่บนพยัญชนะนะคะ สระรูปที่ 3 ไม้ไต่คูนะคะ เขียนบนพยัญชนะที่ผสมสระเอะ มีตัวสะกด เช่นคำว่าเจ็ด คำว่าเห็ด คำว่าเผ็ด ใช้แทนเสียงสระอที่มีวรรณยุกต์โท ในภาษาไทยมีคำเดียวนะคะ คือคำว่าก็นะคะ รูปสระที่ 4 นะคะ ลากข้างนะคะ ใช้เป็นเสียงสระอาเขียนหลังพยัญชนะนะคะ ใช้ผสมสระอำสระเอา สระเอนะคะ รูปสระที่ 5 นะคะ พินอิ ใช้เป็นเสียงสระอิ เขียนไว้บนพยัญชนะนะคะ ใช้ผสมสระอี สระอือ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือนะคะ รูปสระที่ 6 ฝนทอง ใช้เขียนบนพินอิทำให้เกิดเป็นสระอีนะคะ รูปสระที่ 7 ฟันหนู ใช้เขียนบนพินอิทำให้เกิดเป็นเสียงสระอือ สระเอือ สระเอือนะคะ รูปสระที่ 8 หยาดน้ำค้างหรือนฤคหิตนะคะ ใช้เขียนบนรากข้างหรือสระอาทำให้เกิดเป็นเสียงสระอำนะคะ รูปสระที่ 9 ตีนเหยียด ใช้เป็นเสียงสระอุนะคะ เขียนไว้ข้างล่างตรงเส้นหลังพยัญชนะนะคะ รูปสระที่ 10 ตีนคูใช้เป็นเสียงสระอู เขียนไว้ข้างล่างตรงเส้นหลังพยัญชนะนะคะ รูปสระที่ 11 ไม้หน้า ใช้เป็นสระเอ อยู่หน้าพยัญชนะ เขียนไม้หน้าสองครั้งจะเป็นสระแอ ใช้ผสมสระเอีย สระเอา สระเอะ สระเอีย สระเอาะ สระแอะนะคะ รูปสระที่12ไม้ม้วน ใช้เป็นสระไอ เขียนไว้หน้าพยัญชนะนะคะ รูปสระที่13ไม้มาลาย ใช้เป็นสระไอ เขียนไว้หน้าพยัญชนะ รูปสระที่14ไม้โอ ใช้เป็นสระโอ อยู่หน้าพยัญชนะ ใช้ผสมสระโอ รูปสระที่15ตัวรึ ใช้เป็นสระรึ จะใช้โดดๆ เช่นคำว่า ฤดี ฤดูนะคะ รูปสระที่16ตัวรือนะคะ ใช้เป็นสระหรือใช้โดดๆ เช่นคำว่า รือไม่ รือดีนะคะ
รูปสระที่17ตัวลึ
ใช้เป็นสระลึ ปัจจุบันเลิกใช้แล้วนะคะ รูปสระที่18ตัวลือ ใช้เป็นสระลือ ปัจจุบันเลิกใช้แล้วนะคะ รูปสระที่19ตัวยอ ใช้ผสมสระรูปอื่น เช่นสระเอีย สระเอีย รูปสระที่20ตัววอ ใช้ผสมสระรูปอื่น เช่นสระอัว สระอัวนะคะ รูปสระที่21ตัวอ อยู่หลังพยัญชนะเป็นสระอ ใช้ผสมสระอือ สระเอะ สระเอือ สระเอือนะคะ เสียงสระหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาจากปาก โดยใช้การเคลื่อนไหวของลิ้นและริมฝีปากนะคะ เสียงสระมีทั้งหมด32เสียง เป็นเสียงสั้น18เสียง เสียงยาว14เสียงนะคะ สระเสียงสั้นเกิดจากการผสมสระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย รึ รือ มีจำนวนทั้งหมด18เสียงนะคะ สระอะ สระอะมะระ มออะมะ รออะระ มะระ สระอิ สระอิ บิดา บออิบิ ดออาดา บิดา สระอึ สระอึ อึ ออึอึ สระอุ สระอุ ดออุดุ สระเอะ สระเอะ เต ตอเอะเต สระโอ สระโอ โป ปอโอโป สระอ สระอ เกาะ กออเกาะ สระเอ สระเอ เยอะ ยอเอเยอะ สระเอีย สระเอียเกียกอเอียเกีย สระเอือ สระเอือ ละเวือ เวือวอเอือเวือ ละเวือเป็นชนดั้งเดิมอาศัยอยู่ตามหุบเขา ตามแนวตะเข็บจังหวัดเชียงใหม่ เช่น อำเภอแม่แจ่ม อำเภออมก๋อย อำเภอฮอด และจังหวัดแม่ฮ่องสอน เช่น อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่สะเรียงนะคะ สระแอะ สระแอะ แพะ พอแอะแพะ สระอัว สระอัว ชัว ชออัว ชัว สระอำ สระอำ กำ กออำกำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน ใบ บอไอใบ สระเอา สระเอา เขา ขอเอาเขา สระรึ สระรึ ฤดู สระลึปัจจุบันเลิกใช้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นสระเสียงยาว คือสระที่ออกเสียงยาว ได้แก่สระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเออ สระเอีย สระเอือ สระอัว และสระ ลือ สระเสียงยาวมีทั้งหมด 14 เสียงนะคะ สระอา สระอา ตา ตออาตา สระอี สระอี ผี ผออีผี สระอือ สระอือ ถือ ถออือถือ สระอู สระอู งู งออูงู สระเอ สระเอ เท ทอเอเท สระแอ สระแอ แพ พอแอแพ สระโอ สระโอ โบ บอโอโบ สระอ สระอ ตอ ตออตอ สระเออ สระเออ เชอ ชอเออเชอ สระเอีย สระเอีย เปีย ปอเอียเปีย สระเอือ สระเอือ เรือ รอเอือเรือ สระอัว สระอัว บัว บออัวบัว สระลือ ปัจจุบันเลิกใช้แล้วนะคะ การเรียนรู้สระไทยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
เรียนสระไทยแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ
สรุปนะคะ สระไทยข้อ 1 สระไทยมี 21 รูป 32 เสียงนะคะ ข้อ 2 สระไทยมีเสียงสั้น 18 เสียง เสียงยาว 14 เสียงนะคะ รวมเป็น 32 เสียงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เป็นพื้นฐานในการเรียนรายละเอียดสระครั้งต่อไปนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ